นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
เจริญพรครับเจริญพรเอ่อ พี่คนมีโชคเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นยังไงเนาะคือมาคำเนี่ยเนาะ
ไปหลายหมองครับมื้อนี้
อืมไปหลายหม่องเนาะ
ครับผม กับ พอดีมีมารอบที่แล้วนะครับก็มีรายชื่อตกหล่นแหน่จักหน่อยที่เพิ่นอ่าร่วมเฮ็ดผ้าป่ามาแล้วก็
อืม จ้าจ้า อืม
มีที่มาใหม่อีกสองสามคนครับผมพระอาจารย์
โอ้สาธุเนาะ
นะครับผมแล้วก็ ก็เลยเอามานำส่งให้เพิ่นให้มันแล้ว
อืมจ้าจ้า
ก่อนมือเลขออกนี่ครับพระอาจารย์
จ้าจ้า มือรับทรัพย์เนาะมือเนาะ
ครับมือเอรับทรัพย์กะ
รับทรัพย์
หาเทียผลบุญของเพิ่นสิได้ไปซอยหนุนดวงเพิ่นเพิ่มขึ้นมาอีกจักหน่อย
จ้า
ครับจากที่สิถือหลักหมื่นก็สิได้หลักแสนนี่สิไหมครับอาจารย์
โอ้สาธุเนาะเพิ่นเนาะ ท่านมาเขาได้ก็ได้ขึ้นเป็นหลายๆเท่าแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าท่านมาพันหนึ่งก็ได้เป็นล้านพุ่นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
สาธุ
ครับกะ นี่สามสี่ท่านนะครับพระอาจารย์อ่าเป็นยอดพันแปดไอ้พันเจ็ดร้อยบาทครับผมพระอาจารย์ผาปาเนาะ
อืม จ้า โอ้ผาปาเนาะ
ครับก็อนุโมทนาสาธุน้ำเด้อครับผมสาธุ
สาธุสาธุสาธุเนาะสา
มอบให้พระอาจารย์หน่อยครับ พอได้เฮ็ดได้สางครับผม
ก็ได้ซื้อหลังคาเนาะ
หลังคาครับ
หลังคาเติมกันเนาะ
ครับผม นะครับมี เพิ่นฝากรายชื่อมาเปิดดวงแล้วไหมครับอาจารย์มีผู้เพิ่นฝากรายชื่อมาเปิดดวงนำแต่ว่ากะ
โอ้ได้ได้ได้ อืม
ผมกะลิดมาให้กับพระอาจารย์ไว้รถเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ครับกะมื้ออื่นน่าจะได้เปิดอยู่มั้งครับพอดีเราเปิดมื้ออื่นรับทรัพย์มื้ออื่นเลยผู้เพิ่นเปิดดวงก็ได้
จ้า
นะครับคุณชัชราพรเนาะครับที่เพิ่นฝากรายชื่อมาเปิดดวงเนาะคุณชัชราพรตันติลาพันธ์คุณขันชัยติยธนากูลคุณพุทธการติยธนากูลนะครับคุณชนาการขยันแท้โอ้เป็นแต่ขยันแท้ผู้นี้
จ้า
<laughs> แล้วก็คุณแม่สมพร
<laughs> จ้าสาธุเนาะ
นะครับคุณแม่สมพรอ่อนสาฟานี่ ฝากเปิดดวงให้เพิ่นมืออื่นครับผมอาจารย์
ได้ได้ได้เปิดให้เพิ่นมื่นเนาะ
ถ้าได้ก้อนเลขออกแห้งดีด้วยครับอาจารย์
ก็สิได้เฮ็ดให้แต่เช้าหั่นตัว
<laughs> ครับ
เนาะ
ครับผม
อันเลขออกมามันก็สิได้เพิ่นก็สิได้รับโชคเนาะเปิดดวง
ครับฝากฝากไว้เนาะครับอาจารย์เนาะ
สาธุสาธุ
ครับผม เอาเอาวันนี้มือนี้ผู้เพิ่นเดินทางมาหอดคำกับกำลังเปิดดวงได้มือนี่
แม่นกำลังเปิดดวงแม่นกำลังเปิดดวง
แม่นบ่ครับ กำลังกำลังสวดเปิดดวงอยู่
เพิ่นมาไกลนะก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
นะครับ ถ้าปกติช่วงแรงๆมื้อนี้สี่โมงแรงแล้วนี่ครับนี่
สี่โมงแลงตามแล้วก็สิปิดแล้วล่ะบ่ายสามก็ปิดแล้วอันนี้เพิ่นมาแต่นครปฐม
ครับ ครับ พระ หลวงพี่หลวงเนียนเพิ่นก็พักผ่อนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้เนาะ
จ้า
<laughs> ได้ไปเอื้อนมาใหม่
เงินมาใหม่จ้า
เพิ่นมาไก่
มาไกลเนาะ
นะครับเพิ่นอยู่ไก่เอาวันนี้ครับผมพระอาจารย์วันนี้ ทำทรงบุญเสร็จแล้ววันนี้ก็มาส่วนแนวทางตัวเลขครับผม
แนวทางตัวเลข
มีหยังเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
ที่เว้าสู่ฟังเนาะเมื่อคืนนี่ก็ฝันดี
เมื่อคืนนี้ฝันดีอยู่
แม่นเพิ่นฝันบอกว่าเพิ่นมาบอกว่า
ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์หาไม่อีกบ่ครับ
ศูนย์ห้าตัวเดียวโคโลเลย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวครับอาจารย์ เลขนั่งริมโขง
จ้า
มีศูนย์ห้าเก้า
จ้า
แล้วสี่ห้อยข้างล่าง
จ้า
บาดนี้มันขึ้นนี่ มาบอกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าซื่อๆนี่
โอ้ ศูนย์ห้า
จ้ะ
เอาเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ศูนย์หาไว้เนาะ
จ้ะ
มานี่ ในส่วนของเลขกลางตอนนั้นพระอาจารย์ให้ไว้มี มีสามแปด
จ้ะสามแปด
ครับอันนี้มีมีเพิ่มมาอีกบอกครับคือจังไดเมื่อวานนี้ผมเห็น
เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้า
มีเจ็ดหามาเพิ่ม
จ้ะเจ็ดห้า เจ็ดห้านี่เลขมักเลยนะ
อ๋อเจ็ดห้านี่เป็นเลขชอบอ๋อ
นี่เลขมักเจ้าของ
แต่ว่าที่เป็นเลขนั่ง
อันนี้ อันนี้ไม่แต่เลขเพิ่นเนาะ
ครับ
อ่าขอเลขเจ้าของนั้นไม่เจ็ดหา
อ๋อ อันนี้มีแต่เลขเพิ่นให้
เออจ้ะ
นะครับเลขเพิ่นให้มานะครับแต่ว่าจะสิเป็นภูมิเป็นอย่างทั้งไหนภูพญานาคก็จักเพราะว่าอยู่ริมโขง
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเจ็ดห้านี่เลขชอบพระอาจารย์
ชอบเลยจ้ะ
แล้วก็มีเสียงกระซิบ
จ้ะ
ที่พระอาจารย์ อยู่ในน้ำมันบ่ครับตอนนั้น
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
คล้ายๆกับลงไปในน้ำอันนี้คือตอนที่นั่งอยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวสิว่าพระอาจารย์ลงเล่นน้ำย่ำเด็กๆอีก
เพิ่นละบอกว่า เก้าแปดเด้อว่าซั่น
เก้าแปดเด้อ
หกแปดเด้อว่าซั่น
หกแปดเด้อ
วางซั่น
แสดงว่ามีหลาย มีหลายปูนี่นี่ครับพระอาจารย์มานี่
ว้ายก็จักแล้วเนาะลงไปงวกหาคนก็บ่มีเนาะงวกใส่
มีแต่เสียง
มีแต่เสียง มีแต่เสียงเก่าตัว
ครับ แต่ว่าศูนย์หาเก้าหอยซีกับสามแปดนี่คือเป็นอ่านั่งเห็น
นั่งเห็นตัวนี้
ครับแต่ว่าเสียงกระซิบนี่เก้าแปดเด้อหกแปดเด้อ
จ้า
นะครับแต่ว่าจักมีหยังดอกครับเก้าแปดกับหกแปดเพิ่นก็บอกมาจังสั่น
เพิ่นมาจังซั่นเด้
เพื่อเพิ่นบอกอยู่บอกครับว่าเลขจะออกตัวนี้บอก
เพิ่นฮ้องใส่
เพิ่นห้องใส่
ฮ้องใส่ เฮาเลี้ยวไปมีแต่น้ำเนาะจักสิเลี้ยวไปทางใดบ่มีเห็นนอนคน
ครับ อืม
มันบ่เห็นคนนะ
ครับ
อืม
ห้องมาใส่ห้องมาบอกแต่ว่าก็บ่ได้บอกดอกเนาะว่าเก้าแปดกับหกแปดคืออีหยังก็บ่ได้บอก
อืม จ้าจ้า <laughs>
<laughs> เอาจังไดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
มานี่สุดท้ายดิครับพระอาจารย์
จ้า
เลขชุดนี้นี่ฟันตัวไหนครับ
พันศูนย์ห้า
ฟันศูนย์ห้า
จ้าศูนย์ห้าซื่อๆนี่
โอ้ยผมสิวงศูนย์ห้าด้วยครับบัดนี้
จ้า ศูนย์ห้าซื่อๆนี่บ่อยากให้เพิ่นเสียเงินหลายซื้อรถศูนย์ห้า
ฟันศูนย์ห้า
จ้า มักนำบ่ล่ะเพิ่นมีโชคมักนำบ่โยมพี่มักบ่
งามอยู่ที่ครับหาศูนย์
บ่ <laughs> ศูนย์ห้าก็มาศูนย์กันเดียวกันนั่นล่ะ
ครับ อืม บางเทื่ออาจจะมาสามตัวก็ได้ แม่นบ่ครับ
จ้า ขันมาก็มานำกันขันบ่มาก็มาแค่สองตัว
ถ้าบ่มานำกัน ก็อาจสิมาแค่สอง
แค่สองตัว
คือศูนย์ห้านั่นล่ะ
ขันมากัน แม่นขันมาก็หอบกันมาโลดน่ะ
ศูนย์ห้าเก้าเนี่ย
แม่น
หอบกันมาเลย
หอบกันมาเลย แต่ว่าก็เป็นเลขที่ออกยากอยู่ดอกห้าเก้า
ห้าเก้า แต่วีมันเคยออกหลายรอบอยู่ที่ครับหาเก้า
บ่
แมนครับ
ปีนี้ยังบ่เห็นนี่
ต้น
ต้นไหนมีแต่หกห้าเด้
โอ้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 ต้นปีมันออกหาหนึ่งเก่า
จ้า
แมนครับมันออกปีกายครับผม
จ้า
ออกปีที่แล้ว
แต่ว่าปีนี้ยังบ่เห็นนี่
ครับปีนี้ยังบ่ออกครับผม
นี่แหละมาเที่ยวงวดนี้แล้ว
มาจะออกวันนี้ป่ะครับ
<laughs>
เอาตัวฟันคือศูนย์ห้า
จ้า
ครับในส่วนของเหล็กนังเนาะ แล้วคราวนี้สุดท้ายจริงๆครับผมพระอาจารย์ชุดแปดอรหันต์ที่บาท
โอ้แปดอรหันต์
ผมยังมาได้น้ำมูได้ครับแปดอรหันต์นี่ครับอาจารย์
เอาเลยบ่เอาเลยบ่
ชิว่าเอารถบ่ครับ <laughs> มันหกนาทีแล้วไหม
เอาเลยเนาะ
ครับผม
เอาเอาก็เขียนลงเลยเด้อ
เอาครับผมมีตัวไหนนะแปดอรหันต์นี่เนาะ
แปดอรหันต์ก็นี่ละเดี๋ยวเขาเขียนเอาจังไปเอาไปลงเอาที่บ่ไพ่บ่
เอา โอเคครับผม
เนาะ เอาไปลงเอาดีกว่าเนาะ
ครับเอาเดี๋ยวผมเขียนลงให้เพื่อนบาทนี้
แต่ว่า
เดี๋ยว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 เขียนจักน้อยก่อนก็ได้ครับผมอาจารย์แป๊บนึงครับ
จ้า
เอาบาทนี้ชุดแปดอรหันต์กับเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จ้า
มีทั้งหมด แปดตัว
แปดตัวจ้า
นะครับมีหลักสามเนาะครับอาจารย์เนาะ
จ้า
หลักสามมีสามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดสามเก้า
จ้า
แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดเก้าและศูนย์สาม
จ้า
นะครับครบแปดชุดแปดอรหันต์
จ้า
เอาลองเบิง สิมาแปดอรหันต์หรือสิมาเลขนั่ง
จ้า
หรือสิมาทั้งสองส่วนกันนะ
ก็บ่แน่นี่เนาะมาทั้งสอง
กับว่าแน่ดิครับแมน
มันก็งามอยู่
ครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่ยังบ่ทันได้เคยมาทั้งสองส่วนแล้วครับเนาะ
จ้า
สี่บ่มาเลขนั่งกับมาเลขแปดอรหันต์บ่มาเลขแปดอรหันต์กับสิมาเลขนั่ง
มีงวดบ่หันละพลาด
ครับมีงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละ
พลาดคือเทื่อก็เปลี่ยนกันอยู่สลับกันอยู่
ครับสลับกัน ที่จริงที่สลับกันเนี่ยเพราะว่า ถ้าตัวไหน อยู่ในชุดแปดอรหันต์ไปตรงกับเลขนั่ง หรือเลขฝันพระอาจารย์กสิ
ตัดออก
ตัดออกนะครับก็เลยสลับกันมาแบบนี้
จ้า
นะครับเนาะ บาดนี้ชุดแปดอรหันต์นี่ พระอาจารย์มีตัวฟันไหนบ่ครับตัวเน้นไหนบ่
มา ศูนย์สามจ้ะ
ชุดแปดอรหันต์เน้นไปที่ศูนย์สาม
จ้ะ
โอ
ศูนย์สาม้
แสดงว่าพระอาจารย์มักเลขศูนย์นี่ <laughs> จังไดศูนย์กับมา
เมื่อศูนย์มาจังไดก็ศูนย์มา จ้ะวิ่งบ่วิ่งบ่วิ่งน้ำบ่
วิ่งยังครับ
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์ <laughs>
ศูนย์ตัวเดียวรอด
วิ่งศูนย์ตัวเดียวเลยเห็นป่ะครับ
อ๋อ
อืมถ้าวิ่งนี่คือวิ่งศูนย์เนาะ
จ้ะศูนย์ตัวเดียวรอด
ครับผม
บนอย่างเดียวศูนย์ตัวเดียวฮะ
ครับบนอย่างเดียวศูนย์ตัวเดียว
จ้ะ
เอา อันนี้ก็ครบแล้วได้แบบนี้ครับผมอาจารย์
จ้ะ เอาซ้ำนี่นะเนาะเพิ่นจังบ่นั่นเนาะ
ครับ <laughs> จะเป็นแนวทางแล้วครับอาจารย์เนาะ
ครับเป็นแนวทางนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าส่วนมักๆแท้ๆก็มักศูนย์ห้านะ
ครับที่ที่มักอีหลีของพระอาจารย์ก็คือศูนย์หาตัวที่เพิ่นเพิ่นมาบอกล่าสุดเมื่อคืนนี้บอกว่าศูนย์หาเด้อ
ศูนย์ห้า จ้ะ โอ้ก็บอกคักๆนี่ล่ะ
บอกคักบอกแน่เลย
โอ้ยห้องใส่กันห้าร้อยเด้อว่าเนี่ย
โอ้เพิ่นบอกห้าร้อยบ่ครับ
ห้าร้อยซื่อๆเนี่ยห้าร้อย
โอ
เมื่อคืนก็จะว่าห้าร้อยเด้อว่าซั่นเนี่ยเอาเงินมาคืนเด้อห้าร้อย
้
ห้าร้อย ห้าร้อยว่าซั่นเนี่ย
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยสามรอบเลย
อืม แม่นกันนี้ได้ก็ศูนย์ห้านี่ได้ห้าร้อย
โอ้ อ๋อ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 ชัดเจนแล้วบาดนี้
เลขก็ยังบอกโดนเนาะศูนย์ศูนย์เนาะ
ศูนย์ศูนย์คือสิบ่ออกหรอกครับ
อืม
คือสิออกศูนย์หาหลายกว่า ศูนย์หาหาศูนย์คือกว่าครับ
จ้ะ
เก้าศูนย์ห้าโหลดบ้าง
ก็บ่แน่คือกันก็ให้เพิ่นไป วิ่นเอาเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นไปซับกันเอาหกประตู
ไปซับกันเอาเนาะ
หกประตูเอา
ครับผม
เพื่อมาสามตัวหรือว่าก็ พากันโต๊ดเอาจังซี่นะ
ครับ
ก็พิจารณาเบิ่งเอาหั่นล่ะเนาะ
ครับ
เออเบิ่งเอา ก็อย่าไปอันนั้นหลายเฮาก็เบิ่งเอาพิจารณานอนนอนเสียงเบิ่งมื้อแลงตัวเนาะ
ครับ
เออลงให้เพิ่นเบิ่งในด้ามมื้อแลงนะ
ครับผม
ให้เพิ่นไปเสียงเบิ่งนำเด้อ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวครับเดี๋ยวก็ไปฮอดบ้านนี่ก็สิฟ้าวลงเลยครับ
ครับลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแหน่
ครับ
อ่ามันไปลงมืออื่นนี่เพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่ได้ฝันนี่ให้ลงยามมื้อแลงสิล่ะ
ครับ เอาครับผมเดี๋ยวกระสันกสิรบกวนพระอาจารย์สำนีแหละมันค่ำแล้วพระอาจารย์สิได้ไปพักผ่อน
ครับสาธุสาธุเนาะสาธุเนาะที่ได้ร่วมบุญมาเนาะในครั้งนี้เนาะ
ครับ ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ ครับ
เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ